สวัสดีครับ วันนี้ผมนำงานออกแบบของห้องแต่งตัว หรือ Walk-in Closet มาฝากนะครับ มองจากภาพแปลนของพื้นที่ ห้องนี้จะมีขนาดกว้างเมตรหกสิบ ยาวสองเมตรยี่สิบ และจัดวางชุดเฟอร์นิเจอร์ built-in ออกมาได้หน้าตาแบบนี้เลยครับ ซึ่งตรงทางเข้าห้องแต่งตัวที่เห็นเป็นประตูบานสไลด์กับผนังตรงนี้นะครับ จะเป็นส่วนที่เราต่อเติมใหม่ขึ้นมา ส่วนประตูทางด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นประตูห้องน้ำครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในห้องพร้อมๆกันครับ ทางเข้าด้านหน้าก็จะเป็นประตูบานสไลด์บานใหญ่ๆสองบานแบบนี้เลย เข้าไปดูกันครับ ส่วนแรกที่เราจะเห็นตรงหน้าเลย ก็จะเป็นโต๊ะแต่งหน้าแต่งตัวแบบยืนนะครับ เนื่องจากพื้นที่มีค่อนข้างจำกัด ใต้โต๊ะแต่งหน้าเราก็เลยใส่ลิ้นชักและก็ช่องเก็บของ ไปแทนการจัดวางเก้าอี้นั่งครับ และกระจกเงาบนโต๊ะแต่งหน้า เราสามารถเลื่อนเปิดไปทางขวา ซ่อนไว้หลังตู้เสื้อผ้าได้นะครับ สาเหตุที่ให้เลื่อนเปิดได้ก็เพราะว่าด้านหลังของกระจกเงาจะเป็นช่องแสงของโครงสร้างบ้านนะครับ และเนื่องจากมันเป็นห้องแต่งตัวหรือห้อง walk-in closet ตัวตู้เราเองเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องมีหน้าบานอีกนะครับ และก็สามารถจัดได้สูงชนฝ้าแบบนี้เลย เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยครับ ทั้งแขวนเสื้อผ้าแล้วก็ตู้ลิ้นชัก ตามแบบนี้ครับ และในใต้คลิปนี้ ผมจะมีภาพแสดงขนาดส่วนต่างๆของเฟอร์นิเจอร์ชุดนี้ เอาไว้ให้ด้วยนะครับ เผื่อว่าจะนำไปเลือกวัสดุตามสีสันและก็ mood and tone ที่ชอบ และก็ส่งประเมินราคาได้ครับ ถ้าชอบไอเดียเฟอร์นิเจอร์แบบนี้ ฝากกดติดตามเพจ และก็กดเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ แอดเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บุย